โพดโพบักโมบักแตงพี่น้องมาเด้อกินข้าวค่ะ ท้าลมหนาว บางหนึ่งมีแดดอยู่ มื้อนี้แดดบ่มีแล้วพี่น้อง ตำข้าวปุ้นยั่วๆ กับน่องเป็ดรมควันพี่น้องมาเด้อกินข้าว น่องเป็ด เป็ดก็กินยาก มือเดียว กินท้าลมหนาวเลย แซ่บหลาย กินนอกบ้านพี่น้อง แต่รีบตูนบ่ สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า มาเด้อกินข้าว ตำข้าวปุ้นฉลองผ่านโฆษณาสตรีมแล้วค่ะ กินข้าวนอกบ้านอะ แซ่บ แต่ที่ตนครับ <coughs> สะใจพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ ต้องยังกินบ้านเฮาก็แซ่บ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเฮือนก่อนหนาว